ยิ้มแน่บอกเลยที
ยิ้มแน่น้ำตาคือ คือใสๆแล้วบัด
ยิ้มแน่
จื้อแล้วบ่จื้อแล้วบ่จื้อแล้วบ่
จื่อ
ก็คือ
เออ
เมื่อคืนนี้มามาแต่โรงหมอวานนี่เนาะเว้ายังบ่ได้พอดีเนาะนอนมายามแลงมานี่กำลังปากนี่
อืม
เฮาถามหยังก็กำลังปากเว้านำหลังเราเว้านำหลังเฮานี่
บ่จือ ตอนสี่โมงบ่ได้ปากได้
บอกเลยที่ฮะ
เออ
สบายดีดี
สบายดี
เออ
อืม
สบายดีหมด
จื้อแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ทุกคน อันนี้ก็
ใครแน่เด้อพี่น้องเอาเบิ่ง
ไง
ใครแน่เด้อพี่น้อง
เออ
เออ
คืออาจารย์ว่าสบายดีเด้อ
เออ เออ
ว่าจะได้
ที่หลายยังเอง
ว่าจะได้อีกกันนี่
ไปยังไง
เอ้า
อะ
ให้แต่งยังเอง
อืม
มันนี่มีแห้งแน่อาจารย์นะว่า
ตบมือตบมือ
นี่ถือว่าเพิ่นก็เว้าเนี่ยเว้าได้เนาะ
เด้มันมือ
ตอนออกมามื้อทำอิฐหั้น
บ่ม่วนแน่นะเขาบอกแน่เนาะ
บ่ปาก
โอ้หายใจเนี่ยจืดเลย
มีแต่ไห้กับไห้เนาะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ
บายฮะ
มีแต่มีแต่ไห้กับไห้ตอนนี้หั้นตอนนี้หั้นเว้านำหลังเราเราเว้าหยังก็เว้านำแบบแบบเด็กน้อยกำลังเรียนเว้านะลักษณะแบบนั้น
ที่พาเบิ่งเรียนจะให้สัก
อ่าเดือนเดือนเดือนจะมักเลยลูก
จะคือหายอยู่สัน
มักเลยลูกมักเลยเดือนเดือนเดือนมักเดือน
จะจื้อว่าจะห้องสันฮะ
โม
จื่อ
จะห้องยังไง
เป็นยังไง
มีแต่ยิ้มกับมียิ้ม
โอ้
จะห้องยังไง
กับเว้า
ยโอ้ยเมียนตัวนี้ไอ้เมียนเขาเขาก็เด้อเออกูลอง
ให้บอกได้นะ
ไง
เขาก็เด้อ
ลืมแล้วเหรอจะยังเว่ายังจะเว่ามาเบิ่ง
จะอย่าบอกยังกับเบา มาบ่ดูจะบอกยัง
ก่อนไหมล่ะอันเดียว
จะหักไผอาจจะหักไผจะหักไผนี่
ฮาอิกิเลยนะ
เดือนเอา
อ้าว
นะ
ก่อน
ไว้ไว้เลยเหรอ
หักไผอีกหักไผอีก
หักไฟอีกครับหักไฟเน่หักไฟเน่เอาหนึ่งหักไฟเน่
หักยังไผนี่ออกมาดู
จะมีเมียจักคน
อะ
จะมีเมียจักคน จะมีเมีย
จะ
เขาบอกบอกว่ายังไงบอกเรื่องอะไรกันเนาะบอกไว้เบิ่ง
เจ้าตอบคำถามข้อยสิถามเจ้านี่จะมีเมียจักคน
เออ
เมียจักคน
คนหนึ่งบอกที่น่ะ
สิบคนเย่
เจ้ามีเมียจักคน
เอา
เจ้าตอบข้อยถามข้อยสิถามเจ้า
เจ้าหันมีเมียจะคนเจ้าหัน
เจ้าตอบข้อย
โอ้
เออเออเออ
โอ้
เอาถามไหม
จะมีเมียจักคน
ผู้เดียว
เ
เอ
เอ
อ
ออ
อ
ซื้อซื้อซื้อหยัง
คือจังใด
ที่ทำที่ใกล้ไปที่ไป
ซื้อหยังซื้อหยังเมียเจ้า
ทำเหาะนะทำไมทำไม
ซื้อยัง
ขอไม่แม่
เหาะมาละ
บ่หอดอะไร
ฉันบอกว่าซื้อหยัง
อุ้ย
ซื้อยังเมียเมียจะ
เทว่าซื้อ
ไก่
ซื้อยังเอ้าเจ้าบ่จื้อบ่ซื้อเมียเจ้า
เบิ่งไก่มือเตะขวบ
เมียจะซื้อ ซื้อหยัง
ที่ใคร
เออ
อันนี้ลูกบัดนี้
มีลูกจักคน
ลูกจะมีจักคน
ลูกจักคน
มีสามคน
เ
เอ
ไปแน่
อ
ออ
พุทธวิทย์จังใดซื้อแต่ทวิต
ผู้ที่หนึ่ง
ผู้ที่หนึ่งถ้า
ถ้ายัง
ถ้ายังเนาะ
คำ
ลูกจะหาคนที่ได้ดิ้งมันเด็ก
คำหยัง คำหยัง คำหยังผู้ที่หนึ่ง
เข้าไปเหรอ
ถ้ายัง
คำใบ
เอาไปเออ
คำใบคำใบ
เออที่สอง
ผู้ที่สองผู้ที่สอง
คนที่ส สองคำไว้
เออที่
เออผู้ที่สาม
เออ
สาม
ผู้ที่สามไผ
โอ้ยสามคำไว้
ที่ส
เอา
ผู้ที่
เอา
าม
สาม
ผู้ที่สามผู้ที่สาม
ผู้หญิงอันนี้ผู้ที่สามสิจะไร
เออ
ลูกสาวหลาแม่นไผ
อีเดือน
โอ้
โอ้
ใช่บ่
บ่จื่อ
เอา
หยอก
แล้ว
ไว้ไว้นี่นะอีนี่อีนี่อีนี่
มาละ อยากหยอกบ่ว่า
อีนี่ อียังอีนี่
ลูกสาวหลาหันแม่นไผ
ลูกสลาจะซื้อหยัง
ไม่ใช่เราจะซื้อหยังเอา
ลูกสลา
เอา
ลูกสลาพ่อใช่ซื้อหยัง
จะบอกจะหักสุดหัวใจอย่างดีจะบอกสิจะไร
ลูกสลาเจ้านี่ซื้อหยัง
อีคุกกี้
เออ
เออผู้ที่สี่ซื้อไหน
ผู้ที่สี่
ซื้อไหนเบิดแด้จักกะวะว่ามีลูกสามค้นจักกะวะ
หมดแล ว
ลูกสามคน
ร้านเลยข้ามร้านด้วย
ก็สิให้
อุ้ยแม่งขี้แม่งขี้
ให้ตัว
ทำร้านดิ
แม่งขี้
ร้านจะซื้อหยัง ร้านสองคนจะซื้อหยัง
แม่งขี้
อีดิ้งอีดา
เอ
เอ
อ
อเก่งนาย
ลูกลูกทำไว้ซื้อหยัง
ลูกคำไว้ชื่อหยังลูกคำไว้
นางเอ็นเอ็น
เอ็น
เอ็น
เ
นี่
เออ
ออแอนนี่ยังเชียงอีสาน
ทำทำทำลูกสะดาวหมดเลย
ลูกสะดาวซื้อหยัง
บ้านเรามาหน่อย
ลูกสาวดาว
ลูกสาวดาว
บ่ได้สูตรสิได้อันนี้บ่นี่นะ
ซื้อจังใด
ลูกสะดาวจังจัง
ไปจื้อนะสะดาวถ้าเห็นสะดาวอยู่ดีจะสิจื้อ
บ่จื่อสาวดาว
อะลูกสะเดือนดิอะ
ลูกสะเดือนซื้อบักหยัง
ไปยัง
ไซกะ
เอ
เอ
อ
อเก่งนะนั่นดิร้านผู้ใหญ่พาดซื้อจังใด
จักแฟนแล้วบ่
พ่อจะซื้อหยังพ่อจะซื้อหยัง
ซื้อ
ซื้อ ซื้อเอาซื้อจะได้ด่ะ
พ่ออัด ตัวพ่อผู้
พอ
ไม่กั้ง ตัวดออ่านว่าหยัง
ลองเขียนเราสิอ่านไปว่าไป
อ่านว่าหยัง
เขียนอ่านเป็นอยู่
เขียนลองเขียน
กี้ลองเขียนมาให้เราอ่านเราสิอ่านได้บ่
เขียนว่าหยัง
ข้อยสิลองให้ลูกสาวเจ้าเขียนให้เจ้าอ่านเด้อยินบ่เจ้ายังสิอ่านออกอยู่บ่เด้อ
เออ
เออ
เขียน
นี่นี่บักยังมันมา มันย่างมานี่บักยัง
ใครนี่
บักผู้
มันคิดบักผู้
เออ
บักผู้มันอยู่นำเฮาจักปีบักผู้นี่
มันเคยอยู่น้ำเจ้าบ่
อยู่เจ็ดปี
เออ
โอ้
ถูกบ่เว้ย
ถึงแล้วมหนึ่ง
บ่เห็นแต่มหนึ่งมเจ็ดบ่
ถือว่า
ใช่คือบายมาหมักใช่ไหมโทรศัพท์
ตอบคำถามได้ถูกหลายข้อแล้วเนาะบ่ได้เว้าไปเลยแล้ว
เออเออเออ
อ้าว
เรียนนะ
เนาะ
อ่านอ่านอ่าน
แม่นแม่นแม่น
แม่นๆ
อ่านอ่านอ่าน
ส่วนหน่อยแต่เสียนมืดหน่อย
ไปไก่ตี้บ่เห็น
อ่านเบิ่งนี่อ่านมานี่อ่านเบิ่ง
ไอ้ชู้กูอีกเรื่องน่ะ
อ่านเบิ่งนี่ๆเนาะนี่ๆๆเดี๋ยวสิให้เพิ่นอ่านเนาะเพิ่นสิอ่านถูกบ่เด้อเห็นอยู่บ่
อือมันมั่ว
มั่วบ่
เออเห็นอยู่ได้อยู่
เอ้ยเฮ็ดนี่
นี่เนาะสิให้เพิ่นอ่านเนาะเพิ่นสิอ่านว่าจั่งใดเด้อนี่เด้อเบิ่งเด้อ
คนไทยอ่านเป็นจากสลาว
เดี๋ยวนะ
เอาอ่านเบิ่งนี่ว่าจะได้
เขาอีกยังไปเออ
บ่เห็นบ่ยับออกบ่ยับเข้า
อ่านว่าได้นะ
อ่านเบิ่งอ่าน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 
อ่านได้บ่
อ่านเป็นบ่โอ้ย อาจารย์อะไรอ่านบ่เป็นแล้ว
อ่านได้บ่
อ่านที่ล่ะ
คิดอีก
อ่านปัจจัย
อ่านจะอ่านเป็นบ่ล่ะ
อ่านอ่านอ่านตามนี่นี่
อ่านหนังสือได้บ่อ่านหนังสือได้บ่
โตยังนี่โตยังนี่
สบายดีปีใหม่เพื่อทุกคน
ไม่ยัง
โอ้เกือบถึก
ไม่ใช่นะ
สบายดี
เบิ่งคักๆว่าเบิ่งคักๆเจ้าอ่านยังบ่ถูกอยู่สบายเออถูกแล้วบางคำถูกแล้ว
สบายดีพี่น้อง
แต่ว่าบางคำยังบ่ทันถูกอยู่
อ่านไหมอ่านไหม เอาอีกเกือบถึกแล้ว
อ่าตั้งใจอ่านเบิ่งตั้งใจอ่านเบิ่ง
สบายยัง
สะบาย
สะสบายดีพี่น้องทุกคน
เอ
เอ
เออ
อ
อ
สบายดีพี่น้องทุกคน
เก่ง
โอเค
ภูมิใจ
เอาบ่แม่น
บ่มีแต่สบายดีพี่น้องทุกคนซื่อๆถือว่า
เอา
เด้เด้ไผมา
ถูกเนาะนี่เนาะ
นี่นี่ไพ่นี่นี่นี่
ไผมา มามาเข้ามาได้เข้ามาได้
สบายดีพี่น้องทุกคนถูก
เอาไปไกลก่อน
ไผนี่
ไผหั่น
ที่บอก
เนี่ยมา
ไผหั่นคนรอประจำหมู่บ้านแน่
ไผนี่
อาจารย์ยัง อาจารย์ยัง อาจารย์ยัง
ไผมานี่ไผมานี่
ไปเราเองไปเราเอง
ไผ
ไผมาแม่นไผเด้อนี่
พอแล้ว
เนี่ยมาใกล้ๆมันไกลร้านมัน
มันไผมันไผหั่นมันไผหั่นอืม
ไผ
มาว่านี่บ่จื้อไผพอดีเนาะบ่เว้าอีก
ซื้อจะได้เลยไพ่เราที่แหละ
มานี่ว่าจื้อเบิดอีก
เนี่ยบ้านไอ้เบี้ยเราบ่จืดจ้ะแต่มันไกลร้าน
ไว้ที่ช่วยเขาเบิ่ง
<laughs>
อาจารย์
อืมเนี่ยมาหน่อย
อ่าสันตาสัน
ใส่ใส่ชื่อแล้วจังได๋หั่น
เป็นไผนี่
ชื่อบ่ล่ะ
อืม
เป็นไผแต่ว่าเบิ่งน่ะถามถามถาม
จื้อบ่จะจื้อแล้วบ่อืมอืม
บ่จื้อสับตัวนี้บ่
บ่ปากอีกบัด
บ่จื้อเลยลืมบ่
จื้อสับ คนอยู่ใกล้กันบ่จื้อ
ถามมันที่เจ้าถามนะ
อาจารย์เวียงยังเวียงยัง
บอกให้ไว้
จะเวียงยัง
จื้อบ่เวียงบ่จื้อปากเขา
ไม่ได้ว่า
เวียง
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
บาดบ่อยากปากก็บ่ปาก บาดอยากปากก็
อ้าวนี่เด้ไผนี่
บาดอยากปากก็ถามนี่นะถามถามถามจักสิถามหยังเพิ่นบ่มีแนวถามเพิ่นอีกนะ
แต่เขาว่าจะได้แต่ว่า
ให้สิสิให้ว่าจั่งใดนะเวลาเวลาเพิ่น
ลืมเลยลืมจะลืมเราลืมมันได้เป็นมา
ซื้อจะได้นี่แล้วซื้อจะได้นี่
นี่นะนี่แล้วซื้อจังไดจะบ่จื้อบ่
ไผ
เวียงค่ำที่
เอ้
สามสิบ
เก่งนายเออเด็กกะตัวมึงไห้แดงเก่งนาย
ไกลไกลไกล
เก่งนายเก่งนายนี่
หาไปเนี่ยจะบ่ได้
จับเอาเข้าไปจับเอาเข้าไป
ไปหากันตลาด
โอ้ย โอ้ยเจ๊กว่ะ
บ่อีเจกบ่
เก่งแล้วว่ะ
ว่าอีเจกันแหละเบอร์เก่า
ผัวเก่า
เบอร์เก่า
เก่า
จือเนาะ
ใช้มันจะเอาผัวใหม่กับผัวเก่า
มันจำดีขนาดเนาะ
สนใส่สนใกล้แล้วบ่จ้าตัวหนึงเขาแน่หมอ
เพื่อไฟเหรอเพื่อไฟเพื่อไฟเพื่อเจ๋งเหรอ
เอาอุ่นกัน
เรื่องจะอุ่นไหม
ใครฮะไม่เผาเมียมาจือบ่
เห็นนะ
ทำไมมูโทรมา
เออหยุดก่อนก็ได้
เร็ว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 
ผู้ขี้ยั่วผัวกินข้าวขี้ยั่วผัวกินข้าว
กูโปะมัมมัม มัมมัมกูดบอยกูดบอยมัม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 เก่งมากอะอะอะไว้เอาหัวยิ้มกินยังตัวคอยไปเอาเขามาแล้วบ่กิน
กินกินกินอ้าปากอ้าเบิ่งแหน่บ่อยากบ่หรือว่าแนวใด
เป็นไง
ตอบเขาแหน่
ตัวเอาตีว่าสิกินแล้วบ่กินอะอะมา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 
เอาคำหนึ่งสองคำเอา
คำหนึ่งคำเดียวคำเดียวคำเดียว
ไอ้ที่สปอร์ตใส่ใส่นะเอาขอใส่
มันสิคุยใส่เฮาติเอาคำเดียวคำเดียวเอา
อิ่มนะ
ไปไปไปตัวคอยสินี่แต่จะได้ดิพอลิ้นน้ำจะได้
มาข้าวเหนียวนะ
เอาไว้ไว้นะขอ
อุปกรณ์
คำหนึ่งนะมาอาปากอาปากเร็วๆพอพออยากบ่จะไปอยากบ่หืม
นี่นี่
แล้ว
กินครับ
แล้วบ่กิน
นี่น้องแม่
ไว้ไว้นะ
มาเราไปไป
บ่กินบ่
มันก็เราที่ไป
ฮะ
บอกตายนะ
กินเนาะเอาอีกมา
กินกินกินคำหนึ่งเอาเอา
เอาหน่อยหนึ่งซีมซีมซีมก่อนบ่แสบกับบ่กินนะอาปากเออ
อืมอาบาอ้ายอ้ายอีก
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาอีกบ่
เออ
เอาอีกบ่
ไม่สะอาดอยากกว่านั้น
อู้
โอ้เก่งมาก
เก่งมากเก่งมากเขาเอิญ
นี่
ใช่เพื่อนเหรอบ่
อันนี้นะไม่อ่ามันขั้นขึ้นขึ้นเด้อ
กินมันกลืนตีเลยเลยบ่กลืน
โอ้ยสิมาอ้ากว้างแท้
กลืนกลืน
บ่แบบเชื่อมันเลยมัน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 ดีนะ
อมไว้แล้วอมไว้
เศร้าแล้วไปกิน
เกินเกิน
กลืนกลืนกลืน
ๆยำเบิ่ง
อะ
อากาศ
กลืนอีกกลืนอีก
นั่นอยู่วะ
กลืนลง
เดี๋ยวนี้ติดเรือหัน
กลืนลงไว้
เอาหนำ
อืมยำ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 
นี่ยำก็ยังได้อยู่
เออ
ฮะโห
ค่อยๆบอกแล้วจะ
โหค่อยๆที่ละยำกะ
ค่อยๆเด้อค่อยๆค่อยๆเอ
ยังไม่ค่อยด้วย
อ ไอ้บอเอาน้ำบ่
อะมันเออก็บอกทีไงเพราะเส้นกว้างอะนะ
เอาหยัง เอาหยัง เอาเขาบ่เว้าดีๆตี้เดี๋ยวพระสิเข้าใจ
เอา เก่านะจะบอก
แต่เขาแต่เขา
เอาหยัง เอาเขาบ่เออ
หงิกคิ้ว
นี่ตายหนักเนี่ย
อืมจะมาเก่งแท้วะ
ก็ยามหมอจึง
ค่อยๆย้ำย้ำย้ำ
ก็ยังไม่ฟังฟังก็ยัง
เจ็บเนาะขอเห็ดเองนะนี่ใช้ไข่
แซ่บบ่ฝีมือลูกสาวแซ่บบ่แซ่บบ่ตอบหน่อยติ
แซ่บ
เออ
เออ บ่แซ่บบ่ได้กินเด้อเด้อมื้อหน้ามันบ่เฮ็ดให้ได้บ่แซ่บแซ่บเจ้าต้องกินเด้อ
เออแนวนั้นบ่
เออ
แนวนั้นแหละ
นั่นแหละ
เออ
ว่าสั่นแหล้วว่าสั่นซะ
มาสั่นสาเอาไม้เอาไม้เด้อเดี๋ยว
เออ เอาเอาไหมเอาไหมเออ
เอายังเอาใหม่
เราสิถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายคลิปไหมบ่ถ่ายคลิปไหมบ่
ฮะ
ถ่ายคลิปไหมบ่
ไม่ยังเอาใหม่
เออ เดี๋ยวให้ตาคลิปไปยังไง
เออถ่ายคลิปถ่ายคลิปกินข้าวเด้อจะว่าสบายดีพี่น้องมื้อนี้ข่อยสิมากินข้าวให้พวกแกเบิ่งเด้อเดี๋ยวจะว่าแนมไปแนมไป
เดี๋ยวมาหากล่อง
สบายดีพี่น้องข้อยอยากให้ทุกคนมากินข้าวนำกัน
เออ เออ เอาคำคำทำอีทเนาะ เอาเอาปัก
แซ่บบ่
เออเบิ่งแซ่บบ่
กินก่อนติจังว่าแซ่บบ่
แซ่บบ่
เออ มากินนำกันเลย เอาคำเอา
คำที่หนึ่ง
คำที่หนึ่งอะ
อ่า
อ่ะ
อ่าติแหละ
คำที่สอง
เอา
อะ
อ่ะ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 คำที่สามทำก่อน
ยำก่อนยำก่อน เออ
เออ
แซ่บ
เอา
เรียบหลาย
หลายเออ
เว้านำลังเนาะเว้านำลัง
เออ
คำที่สี
คำที่ส่ี่
สี่แล้วบ่นี่
เออ อืม เก่งเก่ง
อืมเก่งแท้
เก่งแท้เออ
แท้ เออ
ต้มข้าวเปียก
ต้มกะเปียก
ลูกสาวหละ
ลูกสาวหละ
เป็นคนปอน
เป็นคนป้อน
แสบร้ายพี่น้อง
เดี๋ยวลาพี่น้อง
สุด
เออ
เออ
ยอดไปเลย
สุดยอดไปเลย
เออยำยำยำ
บัดบัดสิเว้าก็เว้า
ยำยำยำ
กลืนลงคอ
คืนแล้วก็
ไปเบิ่งมาเลย
อืม
แซ่บ
อืม เบิดแล้วบ่ยำเออเอาไป
ยัง
โอ้ตัดภาพมาเนาะหลังจากที่ว่าไปอยู่ห้องมันห้องหมอกันหลายมื้อเติบพี่น้องเอ้ยอาการเพิ่นก็คือเก่าหั้นแหละเนาะจื่อแหน่บ่จื่อแหน่เว้าสับหน้าสับหลังเราบอกให้เว้าก็เว้านำเราหั้นนะแบบนั้นนะถามเราอยู่ว่าสิให้พ่อเว้าหยัง มาแต่โรงหมอได้มานอนอยู่เรือนนี่ หลังจากที่ว่ารับการฟอกเนาะ หลังจากที่เพิ่นเว้าไปเลย เพิ่นก็ เพิ่นก็นอน นอนหลับ นอนหลับประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ ตื่นขึ้นมาบัดนี้ก็เว้าไปเลยบัดนี้ ตอนอยู่โรงหมอนะบัดมาเรือนนี่ก็ มาเรือนนี่เนาะมีแต่บ่ปาก ถามหยังก็แม่นบ่ปากแล้วเนาะ มาเรือนได้มื้อหนึ่งแหละถามหยังก็แม่นบ่ปาก มาบัดนี้ ยามแลงมานี่แหละเรามาได้ถ่ายคลิปเอาตอนเพิ่นเว้าเนาะตอนเพิ่นปาก เราถามหยังเพิ่นก็เว้านำหลังเราหั้นนะ เราถามหยังเพิ่นก็ตอบ ตัวเพิ่นจื่อนะ แต่ว่ามันเป็นนำ ท่านหมอเพิ่นว่าธาตุเบื่อมันขึ้นสมองเนาะ ธาตุเบื่อมันขึ้นสมองบ่หรือว่าแนวใดคำไหวก็บ่จักเนาะ มันก็สิเกี่ยวข้องกันไปเบิดนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นแรงหั้นนะ นี่ก็นี่ก็ไคแหน่เนาะเพิ่นได้ปากได้เว้านำเราหั้นนะ คือมาตอนทำอิฐหั้นโอ้ยฮอดบ่ปากนำเราเพาะมีแต่นอนคางก็แข็งเนาะ ก็ก็ขอบใจสำหรับคอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์หลายหลายคอมเมนต์เนาะ คำไหวก็อ่านเลื่อนอ่านอ่านจนหมดนั่นแหละ แต่ว่าบางคอมเมนต์ก็ส่วนหลายก็แม่นอยากให้ไปรักษา พาพ่อรักษา พาพ่อไปรักษาอยู่ไทยนั่นเนาะ เรายังบ่ทันได้พร้อมเนาะ เรื่องอันนี้นี่แหละ ถ้าเราพร้อมพู้นแหละเราจั่งสิได้ไปเนาะ แม่นอยู่เราก็อยากให้พ่อเราดีเนาะ แต่ว่าเราเราบ่ทันได้พร้อมหั้นนะทุกคน เอ้า เราสิได้จบไว้ส่ำนี้เนาะ.